เขาไปกันหมดแล้วค่ะ เขาไปกันหมดแล้วค่ะ แฮ <laughs> วงอยู่บ้านเราจะทันไหมช่อแฮมั่นใจช่อแฮตกได้ก่อนก็ได้ช่อแฮมั่นใจว่าจะได้เลยเหรอ ตกลงช่อแฮได้ไหมคะ แฮได้ไหมคะตกลง ได้ไหมคะดูท่า acting ชัด
ช่อช่อคิดส์ Please subscribe and press the bell icon.
อ่า activity คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปตกหมึกกันที่แพตกหมึกนะคะ ก่อนที่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปลงเรือตกหมึกกัน รอบที่รอบที่สี่แล้วเนาะ เอ๊ะสามหรือสี่เนาะแต่ว่าแพตกหมึกนี่รอบแรก มันก็ต้องมาที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮก่อนแล้วเดี๋ยวนั่งสปีดโบ๊ทไปที่แพอีกทีนึง ซึ่งเรือจะออกแล้วแต่ป๊ายังไม่มา เพราะว่าป๊าจอดรถอยู่ ป๊าไปหาที่จอดรถอยู่ drop สองแม่ลูกสามแม่ลูกไว้ ลุ้นกันอยู่ว่าป๊ามาทันไหมนะ ทุกคนไปแล้วค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะป๊าค่ะป๊าป๊าอยู่ไหนฮะป๊าอยู่ไหนอะแฮ เห็นป๊าไหม เขาไปกันหมดแล้วค่ะ เขาไปกันหมดแล้วค่ะ แฮวงอยู่บ้านเราจะทันไหม เร็วเร็วบ้านสุดท้ายแล้วโบกโบกโบกป๊าวิ่งมา ไม่เป็นไรทันทัน ตุ้มตุ้มเลยเหรอป๊าตุ้มตุ้มเลยเหรออ๋อเรือจะออกแล้วทันทันป๊าวิ่งใหญ่เลย โอ้ยช่อแฮรักป๊ามากช่อแฮลงไปก่อน โบกใหญ่เลยเรามาถึงข้างในแพตกหมึกแล้วนะคะ นี่นี่นี่คือบรรยากาศอ่ะ มีแบบมีดนตรีสดด้วยอ่ะ แล้วมุมนู้นข้างนอกคือเจ๋งมาก เดี๋ยวพาไปเดินวนนะ เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นกะลาสีเรือกันน่ารักมาก แล้วก็มีแบบ เอ่อ เป็นแบบที่นั่งริมข้างเรือ แบบนี้ก็มี อีกแบบหนึ่งก็มีเนี่ย คือเขาจะมีเบ็ดไว้ให้นะคะ เตรียมไว้ก็คือหยิบมาได้เลย แล้วก็เขามีไฟล่อหมึกรอบเรืออยู่ไอ้เขียวๆนั่นแหละ นี่นี่เห็นไหม แต่ละคนคันเบ็ดก็จะหย่อนลงไป อ่า นี่ อยากตกหมึกรอรอช่อแฮนี่ไง รอเดี๋ยวป๊าทำให้ เดี๋ยวป๊าทำให้ทีละคน
อ่าหมุนไปทางเดียวมันมีอยู่ทางเดียวลูกหมุนไปทางไหนเอามือจับตรงนี้
อ่า เดี๋ยวมีมุมอื่นป๊าป๊าบอกว่าจริงๆคือ ถ้าตอนนี้ฝนมันตกอยู่ข้างนอก ฝนตกพรำๆอยู่ เดี๋ยวเรา เฮ้ย ระวังนะป๊ามันจะเกี่ยวขาเนอะ มุมข้างบนจะวิวสวยกว่า อ่ะ ถือไว้ครับ ไม่ทำตกนะ ถือดีๆนะ
มามามาจับ
อะไรหรอ
มามามาจับ
มันไม่หยับเลยหรอเอามันไม่ขยับเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าสอนนะ นั่งได้แน่นะ โอเคนะ ไม่ล่วงไปนะลูก
มาบอก
ช่อคามถือไหวเหรอลูกมันหนักนะ เอาแปะแปะไว้ตรงนี้ เออ ไม่ใช่ว่าจะได้นะ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะ อ้าวช่อแฮให้มันหย่อนลงไปเลยไหมลูก อ้าวมาไม่รู้อ่ะ หมุนหมุนหมุนยังไงอ่ะ มาก็ทำไม่เป็นอ่ะ ปลาเต็มเลยว่ายไปว่ายมา แต่ไม่ใช่หมึก อันนี้คือปลา เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชัดแจ๋ว น้ำก็ใสใช้ได้เลย เห็นปลาเลยอ่ะ ไม่มีทางตกได้ปลาหรอก เพราะว่าไม่ใช่เหยื่อแบบปลา มันจะเป็นแค่ตัวนี้ ไม่มีเหยื่อเลย หมึกเขาก็ปกติว่าไม่ใช้เหยื่ออยู่แล้ว ได้หมึกไหมครับ ได้ยังครับ
มาดู
อ่ะใหญ่ครับ หมุนหมุนหมุนเลยหมุนเลย หมุนได้ไหม หมุนเลย หมุนเลย ได้ไหมได้ไหม ช่อแฮได้ยังคะ ได้หมึก
ได้มาตั้งหลายรอบ
หรอ มันหลุดจริงเหรอ น่าจะจินตนาการเองเปล่าลูก สัมผัสได้ว่าได้เหรอ ว่างเปล่าเลยนะลูก
นั่นไงเจอปลาแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่เจอปลา ตัวนั้นอะไรอ่ะ ตัวนั้นปู ช่อแฮไหมเห็นปู อันนั้นปู นั่นน่ะเห็นไหมปู ตกปูเลยเหรอ เดี๋ยวมาม่าจะพาไป survey นะคะ เพราะป๊าป๊าบอกว่ามันมีมุมนั้นเสียงดังไปหน่อย เนี่ยเขาก็จะมีเด็กวางทั่วๆเลย นี่โซนนี้ถ่ายรูปสวยงามค่ะ ข้างบนคือถ่ายรูปสวยเลย ข้างบนดีกว่ามาล่ะ อ๋อ แต่ข้างบนตรงนี้คือมันตกไม่ได้ <laughs> มันสูงเกิน อากาศดีมากเลย ดูสิ ต้องชวนป๊ามาถ่ายรูปแถวนี้ เราย้ายที่นะคะ มาอยู่โต๊ะที่แบบข้างนอกหน่อย <laughs> open air หน่อย เพราะว่า ว้าย ลูกหกแล้ว ตรงนั้นมันเสียงดัง อะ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 ร้อนด้วย <laughs> ชนเหรอ ต้องชนเหรอ มีคนขอชน เขามี welcome drink ให้นะคะ อ่ะ วางวางเล็งก็ยากเหลือเกิน เหนียวตัวปะเนี่ย ทำหกอะมาเห็นตกใส่ตัว เก่งมาก อ่ะ วางไว้ก่อนลูก อ่ะ วางตรงนี้ เดี๋ยวมันแก้วตกไปอีกลูก
จับ
ไม่จับ ไม่จับ แต่น้อยเดี๋ยวตกแตกลูก
จับอีกสอน
เนี่ย เดี๋ยวทำตกแตกนะ ดูดูมาดเขานะ อ่ะ ไปสำรวจข้างบนก่อน ไปสำรวจอ่ะ
ถ้าอยากจะเล่นตรงนี้
อ๋อ ได้ได้ เดี๋ยวนะ สำรวจข้างบนไหม ไปเลย ครับ มีชั้นบน ชั้นบน ที่เมื่อกี้หมาม้ามาแล้วรอบนึงนะ
มาเจ้าขึ้นหนูมา
ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่สไลเดอร์นะอย่าอย่าลื่นลื่นลงไปนะ
ไอ้ล่ะ
อะไรเนี่ยเขา
ล่ะไปลืมไม่ได้นะ
โอ้ อ่าลื่นไม่ได้นะ
เพราะว่าเราทำลืมไม่ได้ลืมลืมเก็บนิ้วได้นะ
หล่อกะ
เพราะว่าเพราะว่าเราทำ
<laughs> อะไรอะโมอะไรครับ เฮ้ยมีคนตกได้แล้วเหรอเฮ้ยกรี๊ด เร็วไปยินดีกับเขาเร็ว ในที่สุดมีคนตกได้แล้ว เฮ้ยอันนี้มันสูงไปลงยากจังอะลูกเขาเก่งมากเลยอะ ว้าว เออถ้า <laughs> นานนานปะคะกว่าจะได้
ก็นั่งกันประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
เมื่อกี้ไปฝั่งนู้นได้ปลา
รออุ้ยได้ปลาด้วยเหรอสุดยอดเลย โอ้ว้าวว้าวว้าว อันนี้
นั่งลง
มีความสามารถมีความสามารถ
นั่งตรงนี้
นี่ไงสำหรับถ่ายรูปเท่านั้น ไปเลยค่ะอ่ะ
มาเจอปลาตรงนี้
เจอปลาด้วยเหรอคะ ไปเลยค่ะเจอปลาด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
กล้าลงเหรอ มาจ้าเลย
ไม่กล้าเลยเหรอพอพี่ทักไม่กล้าเลยเหรอมารู้ไหมอ่ะ เน่อ่ะแฮมา <laughs> ใช่ ปลา อ่ะถ่ายรูปกับแฮเลยลูกแฮไปนู่นแล้วน่ะ อ่ะยิ้มหวานหน่อยช่อแฮหันหามาม่าด้วยค่ะช่อแฮหันหามาม่าหน่อย แฮหันหามาม่าหน่อยช่อคามด้วยครับ <laughs> แล้วมันได้รูปคู่ยังไงลูกมันได้รูปคู่อีท่าไหนเหรอ
น่าเกิด
น่ากลัวเหรอน่ากลัวจริงเปล่า ไปกินอาหารไปน่ากลัวลงไปสามรอบคือไปโอ้โอ้โอ้ ถ้าเพลงถ้าเพลงมันจะเป็นยังไง ถ้าเพลงมันจะเป็นยังไงโอ้โห เพลงเขามันเหรอลูก
นี่ไม่เอาเสื้อดำเดี๋ยวก่อน
<laughs> มี prop ด้วย อ้าวมีความพยายามกันใหม่นะคะ พ่อลูกนะคะ
ปลาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลอง
ไหนไหนไหน
ปลาโอเค
นั่นมันปลาแหลมนี่
ปลาแหลมเลยเหรอปลาเข็ม
เฮ้ยเหมือนจะได้
โอเคเหมือนจะได้เลยเหรอ ช่อแฮช่อแฮเตรียมถังน้ำมาเลยเหรอคะ ไหนคะถังน้ำของช่อแฮ
สำหรับแฮไม่โยนอย่างนี้
หรอสำ
แม่ดูของ
แฮแฮแฮระวังเกี่ยวน้อง
มาพาช่อคำไปเติมน้ำไหม
ไม่ต้องเติมน้ำหรอกทำไมอ่ะช่อแฮช่อแฮมั่นใจช่อแฮตกได้ก่อนก็ได้ช่อแฮมั่นใจว่าจะได้เลยเหรอ ตกลงช่อแฮได้ไหมคะ แฮได้ไหมคะตกลง ได้ไหมคะดูท่า acting ชัดๆ acting ชัดๆอ่าหมุนหมุนเก็บแล้วลูกหมดเวลาแล้วค่ะเราจะไปแล้วลูก
มาม่ามี
อะไรครับช่อคำได้ปลาไหมครับได้หมึกไหมครับ เรากำลังกลับแล้วนะคะ ขากลับนี่คือ เดี๋ยว เราขอมาอยู่ข้างหน้าเอ้ยระวังพี่เขาเกี่ยวเบ็ดโดนนะเว้ยลูก นี่นะนี่นี่นี่มุมด้านนอก
ตกไปเรือเลยได้ไหม
อยากตกอีกเหรอ
ตก
ตกไม่ได้สักตัวอยากตกหมึกบนเรือเหรอ หมึกมันไม่ทันเราหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไงสรุปว่าตอนนี้เรา เหมากลับบ้านเลยนะคะ เหมากลับไปที่ท่า
Please subscribe and press the bell icon.